สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงปกนะเมียช่างจะพามา ตัดกระดาษไมล่านะคะ ตัดกระดาษไมล่าเพื่อทำกันช็อตลงสล็อตแม่เหล็กนะคะ วันนี้เมียช่างจะพันมอเตอร์ปั๊มน้ำนะคะ ก็เลยจะมาตัดกระดาษไมล่าให้ดูนะคะ เพราะว่ามอเตอร์ปั๊มน้ำรุ่นนี้ ตอนที่ช่างทองสกัดขดลวดออกสล็อตแม่เหล็กเขาเป็นเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเหลี่ยมยังไงเนาะเดี๋ยวให้ช่างทองตัด นะคะ แล้วมาดูอีกทีตอนที่พับเข้าไปเนาะทั้งตัดและพับนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคเวลาพับด้วยนะคะ วันนี้จะไม่ได้พับแบบโค้งเหมือนที่เคยลงคลิปนะคะ เป็นการพับแบบเหลี่ยมเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวให้ดูสล็อตแม่เหล็กนะคะ ค่ะนี่คือสล็อตแม่เหล็กนะคะ ถ้าใครสังเกตดีๆนะ มอเตอร์ตัวนี้ตัวร่องเขาจะเป็นเหลี่ยมนะคะ ไม่เป็นกลมนะ ไม่โค้งนะ แต่จะเป็นเหลี่ยมโค้งๆเนาะเดี๋ยวช่างทองจะมีเทคนิคการพับหรือการหักกระดาษยังไง เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราไปที่เครื่องตัดก่อนเนาะให้ช่างทองตัดให้ดูด้วยเลยนะคะ วิธีการถ้าเราจะตัดให้มันเป๊ะเลยเทคนิคคืออยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูกัน ดูตามมือเลยนะคะ ก็คือให้ตัดแผ่นแรกก่อนแล้วก็วัดเนาะหรือว่า ตัวนั้นนะคะตัวที่ช่างทองหยิบเมื่อกี้เนี้ยคือแบบเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวเราต้องมีแบบนะครับ
เราต้องมีแบบก่อนนะคะเราตัดอันแรกให้เสร็จก่อนแล้วก็ทำแบบนะ
ส่วน ส่วนขั้นตอนการพับก็คือเหมือนเดิมพับหัวก่อนนะ
ขั้นตอนการพับก็พับแบบนี้เลย ใช้รีดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าสกัดตัวนี้สำคัญมากเลยค่ะ
แล้วก็พับให้เป็นสามส่วนนะครับ แบ่งเขาเป็นสามส่วนแล้วพับแบบนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกัน เขาก็จะได้รูปทรงแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ยัด
ตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูเนาะว่ามันพอดีไหม
เราก็ยัดเขาเข้าไป แบบนี้นะครับก็
พอดีไหมคะช่างทอง
ก็พอดีครับ
ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับ ก็โอเคครับ
โอเค เราก็ดึงเขาออกมาเพื่อจะตัด
ก็ก็เท่านี้เลย เพราะ แบบเรามีอยู่แล้ว
อ๋อ แบบนี้เลย เมื่อกี้ที่ช่างทองวัดก่อนที่จะตัดเนาะ โอเค ไปเลยค่ะ
ก็ทั้งหมดสิบแปดอัน
ทั้งหมดใช้สิบแปดอันนะคะ สิบแปดร่อง
ครับสิบแปดสล็อตสิบแปดร่อง
สิบแปดสล็อต นะคะ ถ้าเมียช่างพูดผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ตั้งบนโต๊ะไม่ค่อยถนัด
วันนี้ตัดบนโต๊ะจะจะดู ถนัดไหมคะ
นะครับ ไม่ไม่ค่อยถนัดครับ มันต้องมีอะไรกดนะครับ
โอเคไป ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ คลิปที่แล้วก็ตรงนี้แหละ แต่ว่าวันนี้ก็จะถ่ายให้ดูเพราะว่ามันตัดคนละแบบกันนะคะ โอ้ยตัดแบบเดียวกันค่ะ ขอโทษ พับคนละแบบค่ะ
แล้วก็นำขึ้นไปพับเลย
ขึ้นไปพับบนนี้เลย ตอนนี้โต๊ะดูสะอาดตานิดนึงนะคะ เราได้แล้วเราก็พับเลยนะคะ
นะครับ พับแล้วเราก็ทำให้เขาเท่ากันนะ แล้วก็ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าหัวเราพับเยอะเขาก็จะ ไม่โผล่นะครับ ก็พับให้พอดีนะตรงหัว นะครับ
เดี๋ยวจะให้ช่างทองหมุนอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะคะ ตอนนี้พับเข้าไปก่อนเนาะ
นี่นะครับ
โอเคค่ะ ไม่ รีดที่พื้นก็ได้ใช่ไหมคะ ช่างทองทำแบบรีดกับโต๊ะให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ถนัด เพราะว่ารีดเหมือนที่ช่างทองทำเนี่ย เมียช่างเคยทำนะ เมียช่างว่าเจ็บนิ้วเนี่ยค่ะ ทำแบบเนี้ย ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ
ก็รีดที่โต๊ะที่พื้นอะไรก็ได้ครับนะ
เรียบๆนะ แล้วก็ตัวที่เราจะกดรีดเนี่ยต้องไม่เป็นมุมนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อกระดาษเขาเสียนะ ไม่ต้องเอาสกัดก็ได้ เอาเป็นกรรไกรก็ได้
ครับสำคัญ
เป็นไม้บรรทัด
สำคัญก็ต้องไม่มีมุมไม่มีความคมนะก็ต้องโค้งนะครับ
ให้เลือกเป็นไม้บรรทัดดีกว่าเนาะช่างทองเนาะ เพราะว่าอันขนาดเนี้ยไม้บรรทัดก็มีขายนะคะ แต่ว่าสกัดตัวเนี้ยจะถนัดมือที่สุดนะคะ เมียช่างก็ใช้นะคะ ก็เมียช่างก็ทำคลิปไว้นะ ถ้าใครที่อยากหาเครื่องมือตัวนี้เป็น ดี ไอ วาย นะคะ เป็นใบเลื่อย ใบเลื่อย ตัดเหล็กหนึ่งนิ้วนะคะ หน้าหนึ่งนิ้วนะ เอากี่ซี่ก็ได้นะคะ เนาะ เพราะเราไม่ได้ใช้ซี่เขาอยู่แล้วนะคะ ก็คุ้มค่ะ ถ้าทำ ก็เมียช่างทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ หรือจะขึ้นไว้ที่ตัวไอให้นะคะ พิมพ์ไปว่าสกัด ดี ไอ วาย นะคะ สกัดใบเลื่อย ดี ไอ วาย ก็ขึ้นแล้วค่ะ เข้าไปดูได้ ไม่ ไม่นานค่ะ ไม่ ไม่ยุ่งยากด้วย
เดี๋ยวจะวัดความยาวของ แม่เหล็กให้ดูก่อนนะครับ คลิปนี้พับกระดาษเนาะ เดี๋ยวคลิปพันค่อย
ช่างทองลืมค่ะทุกคน ก็วัดก็ได้ เผื่อ เอฟ ซี พับกระดาษอยากดู พิบคลิปพับกระดาษ ลุกขึ้นไปหยิบไอที่วัดโลวเนียวจะมาวัดให้ดูยังไม่ได้พันค่ะ คลิปนี้คลิปพับกระดาษอย่างเดียว ถ้าจะวัดเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปพันเนาะ ค่อย ค่อยวัดก็ได้ อ่ะ หยิบมาแล้วก็วัดหน่อยนึงก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือก่อนที่เราจะพันอ่ะ ช่างทองจะวัดให้ดูด้วยนะคะ มันก็จะดีกับตอนที่เราทำแบบนะคะ แล้วก็ขดลวดนะคะ
ก็ ประมาณน่าจะหกเซนนะครับ ตัวนี้นะ คือเขาก็จะมีค่าคาดเคลื่อน
เพราะว่าในคลิปพันมอเตอร์เมียช่างจะบอกรอบบอกเบอร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวัดแล้วสล็อตได้ตามที่ ในคลิปนะคะ ก็สามารถใช้รอบเดียวกันได้เลยนะคะ
อ๋อ หกจุดห้าครับ
เบอร์เดียวกันได้เลย
ตัวทีโทษที หกจุดห้านะครับ ความยาวของแม่เหล็กนะ หกจุดห้า ตัวนี้ก็คือ นี่นะครับ ห้าสิบแปดนะ
โอเค
ครับ
ส่วนการทำแบบนะคะ เมียช่างทำคลิปแล้วนะคะ ใครที่ขอมาก็ไปดูได้เลย เมียช่างลงคลิปเมื่อวานเนาะ ทำให้ดูแล้วนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะไปทำอยู่ใน คลิปพันมอเตอร์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปพันเลยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ